สวัสดีครับพี่ๆทุกคนทุกท่านครับ วันนี้มี ประสบการณ์พิเศษนะครับ มาเล่าให้ฟังครับ เนี่ยวันนี้เนี่ยผมคล้องไปแค่สององค์นะครับ ก็คือรูปหล่อนะครับ หลวงปู่เอี่ยมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีนะครับ ที่ผมเคยลงไปแล้วตั้งแต่ ตอนที่ว่ายังไม่ได้ใส่กรอบนะครับ ยังไม่เลี่ยมกรอบเนาะแล้วก็ นี่ หนุมานนะครับนี่มหามงคลชนะศึกหลวงพ่ออ่างวัดใหญ่สว่างอารมณ์ครับ แต่เหรียญเนี่ยไม่มีจานนะครับ แต่ผม รับกับมือหลวงพ่อเลย ก้มไปกราบท่าน ตรงต้นมะม่วงครับ คือวันนี้ผมใช้หินเจียครับ ลูกหนูครับ ขัดสีนะครับ ขัดสีเป็นศาลานะครับ ขัดสีเก่าออก แล้วก็จะทาสีใหม่นะครับ แล้วพอดีว่าน่าจะกดลูกหนูแรงไปนิดนึงนะครับ ตัวไอ้กระดาษทรายที่เป็นตัว ไอ้ฐานรองมันนะครับ กระเด็นหักแตกคามือเลยครับ แล้วเศษมันก็กระเด็นผ่านแบบ ขอบตาไปนิดเดียวครับ ซึ่งตอนที่กระเด็นผ่านไปเนี่ยคือเสียงลมเนี่ยเข้าเข้าหน้าเลย ผมคิดว่าโดนแล้วนะครับ แต่ว่าไม่โดนนะครับเฉียดไปเลยนะครับ คือผมก็เชื่อของผมเนาะ ว่าเป็นบารมีหลวงปู่นะครับ ที่คุ้มครองผมนะครับ แต่อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้นะครับ ที่ว่าไม่โดนนอกจากว่าผมผมศรัทธา ผมเชื่อว่าหลวงปู่ช่วยคุ้มครองผมนะครับ แล้วก่อนนอนเนี่ยส่วนมากนะครับ ผมก็จะสวด ในคาถาโสฬสมงคลนะครับเนี่ยอย่างน้อยสามจบนะครับ ทุกคืนเลยครับ แล้วก็คาถาบูชาหลวงปู่นะครับ หนุมานหลวงปู่อ่างก็สุดยอดครับนี่ ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ จริงๆก็มีอีกหลายเรื่องนะครับว่าอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าเป็นเป็นโชคดีของเราด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เหตุการณ์ที่ว่าเกิด กับผมเองเลยนะครับ ซึ่งจริงๆผมไม่เคยถอดเลยนะครับ ตั้งแต่ได้มาเลี่ยมคล้องแต่วันนี้ ถอดออกมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ก็วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับราตรีสวัสดิ์ครับทุกคนทุกท่านครับ